วัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมพามาชมรถเก๋งสวยๆหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น ฮอนด้าแจ๊ส นะครับ ฮอนด้าแจ๊ส ปี สองพันแปด นะครับนะ สีน้ำเงินนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ เครื่องดีขับดีนะครับ ช่วงลงช่วงล่างแน่นเลยนะครับ เครื่องดีขับดีนะครับ สีสันสวยนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ มีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ รถสวยสีสวยเดิมบางทั้งคันนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เกียร์ออโต้นะครับนะ กระจกไฟฟ้าภายในภายในสวยสะอาดเบาะเบอร์ไม่มีขาดนะครับ อ่า เบาะเบอร์ไม่มีขาดนะครับ รถเดิมๆนะครับ ย้ำเลยรถเดิมๆนะครับ อ่า สีเดิมโรงงานเลยนะครับ คันนี้อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ แต่ได้สีเดิมโรงงานนะครับนี่นะ อ่า สีเดิมเลยนะครับ หลังคามีซีดๆนะครับนะ อ่า ซีดๆนิดนึงนะครับ กันชนหลังมีนิดนึงนะครับนะ นี่ตามนี้เลยนะครับ ใครรับได้นะครับ สีสันสวยนะครับ โดยรวมสวยนะครับ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับนะ อ่า ล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับ รถเดิมนะครับ รถเดิมไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยหน้าหลังเดิมๆเลยนะครับนะ อ่า หน้าหลังเดิมๆกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับ ภายในภายในสวยสะอาดแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ เกียร์ออโต้ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ย้ำเลย เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ช่วงลงช่วงล่างดี รถเดิมๆนะครับ รถเดิมๆนะ อ่า รถเดิมๆเลยนะครับนี่ นะ อ่า เอาไปใช้งานนะครับ ราคาเบาๆนะครับ นี่ห้องโครงเครื่องเดิมๆเลย หัวน็อตน็อตแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับนะครับ นี่มาดูห้องเครื่องใสๆเลย นี่ติดเครื่องอยู่นะครับนะ นี่ติดเครื่องอยู่นะครับ เครื่องนิ่งๆเลยนะครับนะ นี่ฝากระโปรงเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ อ่า เดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ รถเดิมๆเครื่องแห้งๆนะครับนะ เอาไปขับ เอาไปขี่ เอาไปใช้งานนะครับ ราคาเบาๆนะครับ สีสันสวยอยู่นะครับ สีสันสวยนะครับ อ่า สีสันสวยนะครับนะ สีสันสวยอยู่ล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับ เอาไปเลยราคาเบาๆนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทพอนะครับนะ ได้ ฮอนด้าแจ๊ส ปี สองพันแปด ไปขับนะครับนะ เครื่องดีขับดีช่วงลงช่วงล่างดี แอร์เย็นฉ่ำนะครับ สีสันมีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับนะ อ่า นี่นะครับนะ หลังคงหลังคา นะครับนะ อ่ะ เอาไปขับเอาไปขี่นะครับ ราคาถูกมากๆนะครับคันนี้นะ นี่ภายในภายในสวยสะอาด โอ้ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นมาก แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ ห้องคงเครื่องเดิมๆนะครับ รถไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับนะ มีแค่ริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ ปี สองพันแปด นะครับ คันนี้ภาษี หกแปด นะครับ เล่มเอกสารมีให้ครบนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ สนใจมาดูนะครับ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เก้า หก หก สาม นะครับนะ อ่า ทะเบียนขอนแก่นเลยคันนี้นะครับนะ อ่ะ มาดูมาชมได้นะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทพอครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ